ศุกร์ที่แล้วเราอยู่ที่เกาะกระดานกันนะคะ เกาะที่ติดอันดับสวยอันดับหนึ่งของโลกเลย ศุกร์นี้เราก็มาอยู่ที่เกาะไหงกัน เกาะไหงที่คนไทยไม่ค่อยจะรู้จักเลยนะ พูดเลย แต่ชาวต่างชาติรู้จักเกาะเล็กๆแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จากเกาะกระดานนะคะ มาเกาะไหงแค่ 20 นาทีสปีดโบ๊ทนะคะ เกาะไหงไหงคนไทยไม่ค่อยจะรู้จักกันก็ไม่รู้เนี่ย นอกเหนือจากนั้นนะคะ ที่พักที่ออกแบบภายในย้อนยุค
เจ็บแสบไหม
ด้วยกระจกสีนะคะ แล้วก็ออกจะแนววินเทจ ในส่วนด้านนอกนั้นก็แอบจะออกเป็นบาหลีนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของตัวรีสอร์ทหรือตัวที่พักจะคล้ายเป็นกระโจมของบาหลีหรือมัลดีฟส์นะคะ แล้วก็มีซุ้มดอกเห็ดมากมายนะ แล้วก็กระจกมันจะเป็นแบบว่าแบบเก่าๆโบราณนิดนึงอะนะคะ มันก็ดูวินเทจดีนะ แล้วส่วนเรามาภาคใต้ก็ต้องหนีน้องฝนไม่พ้นนะคะ แล้วก็น้องหมาที่คอยจะเข้ามาหาเราเป็นเรื่องปกติเลย และใดๆนะคะ ที่จุดที่ดำน้ำที่สวยที่สุดอยู่ที่หน้าที่พักเราค่ะ และข้าวยอดเบาม่วงนะคะ ที่ยับยั้งโรคมะเร็งมาทานได้ที่นี่นะคะธัญญารีสอร์ทนะคะ แล้วก็สัตว์โลกน่ารักมากมายก็มาหาเราเสมอใดๆนะคะ เรามาเกาะไหงน้ำใสไหลเย็นต้องเล่นค่ะ และขากลับไม่ให้เสียเวลาเปล่านะคะ เรามาตรังนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานีรถไฟโบราณ แห่งกันตังจังหวัดตรังนี้เองค่ะ แต่ยังค่ะ ยังไม่จบนะคะ เพราะนี่คือตัวอย่างของความสนุกในวันนี้ค่ะ แต่ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ศุกร์ที่แล้วเราอยู่ที่เกาะกระดานค่ะ เกาะกระดานมาที่เกาะไหงนานไหมคะ ไม่นานค่ะ 20 นาทีนะคะ ค่าเรือคนละ 400 บาทนะคะ มาสปีดโบ๊ทนะคะ เกาะไหงเป็นเกาะเล็กๆนะ ในทะเลอันดามัน โดยจะมีรีสอร์ทเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นนะ เกาะไหงมีความยาวเพียง 4 กิโลเมตรนะคะ กว้างแค่ 2 กิโลเมตร
ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือเกาะมุก <laughs> นางแบบของเราร้อนแล้ว
ซึ่งเป็นอีกเกาะที่มีแนวปะการังน้ำตื้นที่สวยงามนะคะ
นี่มา โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค
เกาะไหงขึ้นชื่อเรื่องน้ำทะเลสีฟ้าคราม ชายหาดอันเงียบสงบ ที่นี่ไม่มีตู้ ATM ไม่มียานพาหนะ และไม่มีถนนนะคะ ที่นี่ใช้เครื่องปั่นไฟเช่นเดียวกับเกาะกระดานเลยค่ะ จุดดำน้ำดูปะการังที่ดีที่สุดนะคะ อยู่หน้าธัญญารีสอร์ท ซึ่งเป็นแนวปะการังน้ำตื้นนะคะ ตอนนี้เราถึงที่ธัญญารีสอร์ทแล้วนะคะ
เจ็บแสบไหม
คือจุดดำน้ำตื้นนะคะ แนวปะการังน้ำตื้นที่หน้าธัญญานี่คือสมบูรณ์มากๆค่ะ จากเกาะไหงเรายังสามารถดำน้ำตื้นรอบๆแถวนั้นได้นะคะ ที่ใกล้ๆเกาะไหงก็จะมีเกาะเชือก เกาะแหวน เกาะม้านะคะ ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ3เกาะที่บริเวณใกล้เคียงที่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยนิยมจ้างเรือไปดำน้ำแถวๆนั้นนะคะ คือว่ายไปก็คงจะไม่ไหวถึงจะใกล้กันนะคะ เกาะไหงเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานะคะ จริงๆแล้วเกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัด Krabi แต่ถ้าเราเดินทางจากจังหวัด Trang จะไปถึงเกาะได้ง่ายกว่า เพราะว่าเราสามารถ นั่งเรือสปีดโบ๊ทจากเกาะลันตา จากภูเก็ต จาก Trang มาลงที่เกาะไหงได้เลย หรือเราสามารถเช่าเรือหางยาวจากเกาะมุก แล้วก็เกาะกระดานนะคะ ที่อยู่ใกล้กันได้ค่ะ เรามาถึงห้องแล้วนะคะ ห้องที่เราบอกว่า ด้านนอก เหมือนแนวบาหลี หรือมันดิฟนะคะ ที่เป็นโดมๆนะ แต่พอเข้าไปปุ๊บ มันจะออกแนวแบบย้อนยุคหรือวินเทจไทยๆ ที่มีกระจกเป็นสีๆนึกออกไหมคะ มันจะมีความวินเทจอยู่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นประตูนะคะ ประตูชั้นกลาง กระจกในห้องน้ำ นะคะ ที่พักถือว่า โอเคที่สุดค่ะ โอเคมากๆเลยค่ะ เกาะไหงที่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก ไม่ค่อยแวะนะคะ เพราะเขาคิดว่าเป็นเกาะเล็กๆ แล้วก็ยังไม่เคย ขึ้นอันดับ1ของโลก นะคะ ตามการสำรวจ แต่จริงๆแล้วอยู่ใกล้เกาะกระดานนิดเดียวเองนะคะ เพราะฉะนั้น ความเป็นไปได้ ก็คือ อยู่ใกล้กันทะเลเดียวกัน สวยเหมือนกัน เราเคยพูดกันว่า มาดูกันนะคะ ว่าเกาะที่ไม่ติดอันดับโลกจะสวยสู้เกาะกระดานได้หรือเปล่า เอาจริงๆแล้ว สวยสู้ได้จริงๆค่ะ บอกตรงๆเลยว่าประทับใจตั้งแต่แรกมานะคะ ถึงที่แรกเราจะไม่เคยมาพักที่ธัญญานะคะ ตอนแรกเรามาพักที่เกาะไหงแฟนตาซีเนาะ เกาะไหงแฟนตาซีคือสงบสวยโรแมนติก คือทุกอย่างดีหมด จึงเป็นสาเหตุให้เราต้องมาครั้งที่1ครั้งที่2และครั้งนี้ครั้งที่3เราลองเปลี่ยนที่มาเป็นที่ธัญญารีสอร์ทดูบ้างนะคะ ก็เก๋ไก๋ไม่เลวเลยค่ะ เมื่อกี้เราได้คุยกันถึงการเดินทางมาถึงเกาะไหงนะคะ ว่าง่ายนิดเดียวนะคะ ลืมแจ้งไปนะคะ ยังมีอีกท่าเรือหนึ่งที่ใกล้ที่สุดที่เราสามารถเดินทางมาเกาะไหงคือท่าเรือปากเมงค่ะ เรือจะออกเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ โดยใช้เวลาเดินทาง 45 นาที ค่าโดยสารคนละ 350 บาทค่ะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการมาเที่ยวเกาะไหงคือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศแจ่มใสฟ้าสวยนะคะ ส่วนในเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม อุทยานแห่งชาติจะปิดให้บริการ และรีสอร์ทส่วนใหญ่ก็ปิดให้บริการด้วยนะคะ ฝนตกเฉยนะคะ เมื่อกี้บอกว่ามาเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนฟ้าจะแจ่มใสนะคะ แตงกวามาวันที่ 14 ค่ะ สงสัยฝนหลงฤดูค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ดูธรรมชาติหน้าห้องไปก่อนนะคะ ฝนตกน้องตัวเงินตัวทองก็ออกมาให้เรายนโฉมกันนะคะ พูดถึงนะคะที่พักที่นี่ดี สระว่ายน้ำมี ที่ดำน้ำอยู่ตรงหน้าที่พักพอดีสวย นอกจากนั้นนะคะ ส่วนที่ดีก็คือ ข้าวเบาค่ะ ที่อยากจะมาพิสูจน์ ที่อยากจะมาลอง ที่อยากจะมาลิ้มรสนะคะ ที่เขาว่าเหนียวอร่อยและมีประโยชน์ยับยั้งโรคมะเร็งได้นะคะ ข้าวเบายอดม่วงนะคะ ชื่อข้าวพันธุ์นี้คนไทยแทบจะไม่รู้จักนะ เป็นหนึ่งในพันธุ์ข้าวเพื่อสุขภาพนะคะ ที่ช่วยยับยั้งโรคมะเร็ง และกำลังจะได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI นะคะ ของจังหวัดตรังค่ะ โดยเม็ดข้าวเมื่อหุงออกมาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ นิ่มและนุ่มหนุบหนับคล้ายข้าวเหนียวอย่างที่บอกกันไว้นะคะ ระหว่างที่เราชมวิวชมความสวยงามของเกาะไหงนะคะ เราก็ให้ความรู้ไปด้วยพลางๆเพลินๆนะคะ จะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะคะ เที่ยวด้วยได้ความรู้ด้วยนะคะ ที่เห็นตรงข้ามเราคือเกาะม้านะคะ ที่มีรอยหยักนะคะ ไม่ใช่อูฐนะ ตรงนี้ก็คือที่ดำน้ำตื้นค่ะ เห็นไหมคะ เห็นอยู่ไกลๆนึกว่าน้ำลึกนะคะ เป็นจุดดำน้ำตื้นที่สวยที่สุด เห็นแนวปะการังที่ดีที่สุดเลยค่ะ นั่งทำงานไปนะคะ เผลอมองไปข้างบนรู้สึกดีนะ เหมือนมาทำงานนอกบ้านแล้วแบบมีแรงบันดาลใจ มี กำลังใจที่จะทำงานให้ออกมาได้ดีๆนะคะ
เอาหนมไหม เอาหนมมะ เอาหนมไหมหนมอ่ะหนมอ่ะ
ภาพนี้ก็จะเห็นชัดๆนะคะว่านี่คือเกาะม้านะคะ ถึงเวลาเย็นแล้วค่ะ เราไปดินเนอร์กันนะคะ เราไปดินเนอร์วันนี้ เราจะไปทานข้าวเบายอดม่วงนะคะ ด้วยเป็นพันธุ์ข้าวที่มีลักษณะเด่นในหนึ่งกอเมล็ดข้าวเปลือกจะมีหลายสี แรกเริ่มสีเขียวนะคะ จากนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เมื่อถึงระยะเก็บเกี่ยวจะมีสีม่วงคล้ายสียอดมะม่วงนะคะ อันเป็นที่มาของชื่อข้าวพันธุ์นี้นะ และเมื่อเก็บเกี่ยวนำมาสีเป็นข้าวกล้องเนี่ยค่ะ พอสุกแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ กับข้าวที่เราสั่งมาก็จะพื้นๆนะคะ ทะเลผัดผงกะหรี่นะคะ มัสมั่นนะคะ ผัดผักรวมนะ กินกันแค่2คนนะคะ กับข้าวเบายอดม่วงใส่กะลาเก๋ไก๋ค่ะ เจริญอาหารนะคะ อะไรที่มันแปลกหูแปลกตาและดีต่อสุขภาพนะคะ ชิมทุกเมนูอร่อยทุกเมนูค่ะ ชักจะติดใจแล้ว สั่งเพิ่มมาอีก1กะลานะคะสำหรับข้าวเบายอดม่วงนะ เพราะว่ากับข้าวก็เหลือเยอะนะคะ เป็นข้ออ้างหรือเปล่า แต่ก็อิ่มค่ะ ส่วนน้องจิ้งจกนะคะ ก็มาส่งเราเข้านอนค่ะ เช้านี้เป็นเช้าที่ดีมากเลยนะคะ อากาศสดชื่นแจ่มใสไม่มีเงาของเขาฝนแต่อย่างใดเลยนะคะ พระอาทิตย์สวยมากเลยค่ะ KohNgai Thanya beach resort นะคะ เป็นรีสอร์ทที่เงียบสงบกลมกลืนกับธรรมชาติและการบริการที่ดีมากๆเลยนะ และเป็นไฮไลท์เลยก็คือชายหาดหน้ารีสอร์ทอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ ว่าดูปะการังได้เลยไม่ต้องไปไกลนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับการพักผ่อนนอนฟังเสียงคลื่นเล่นน้ำทะเลหรือจะพายบอร์ดก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ระหว่างทางเดินนะคะ เราก็จะผ่านธรรมชาตินะคะ เห็นนู่นเห็นนี่ก็ชี้ไปตลอดทางนะคะ ในส่วนของอาหารเช้าก็เหมือนทั่วๆไปนะคะ ก็คืออาหารเช้าที่รองรับ support นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย แล้วก็ชาวไทยด้วยนะคะ ถึงแม้จะเป็นชาวไทยแค่น้อยนิด หรือ เราแค่2คนนะคะณธัญญารีสอร์ท ในช่วงวัน2วันนี้นะคะ วันก่อนก็ไม่มีนะคะ จากการที่ได้ถามน้องๆพนักงานหน้าเคาน์เตอร์นะคะ เพราะว่าธัญญารีสอร์ทจะเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติมากกว่าคนไทยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่ทราบว่า คนไทยไม่รู้จักเกาะไหงหรือคิดว่าเกาะไหงไม่สวย หรือยังไง เพราะว่าเป็นเกาะเล็กๆแต่จริงๆสวยและสงบมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาพักผ่อนนะคะ มาพักผ่อนมาพักใจ หรือพาผู้ใหญ่มา พักผ่อนก็เหมาะนะคะ เพราะสงบมากค่ะ บริการที่พักในรูปแบบห้องพักและวิลล่าส่วนตัว ห้องก็กว้างขวางนะคะ สะอาด มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครันนะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้ง ร้านอาหาร หรือบาร์สำหรับหนุ่มสาวนะคะ ใครสนใจนี่สอบถามจองห้องพักมาได้เลยนะคะ KohNgai Thanya beach resort นะคะ ทาง Facebook ชื่อนี้เลยค่ะ ใครที่คิดว่าเกาะไหงไม่สวยต้องมาพิสูจน์แล้วล่ะค่ะ แล้วจะติดใจนะคะ เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ 0945832888 ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง 3,350 บาทนะคะ เดินทางช่วงเดือนพฤศจิกายนดีที่สุดค่ะ หรือไม่ก็กลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อากาศมันก็แปรปรวนนะเนาะ จะว่าไปแล้วนะคะ ชีวิตของเราจริงๆแล้วก็เหมือน คลื่นในทะเล มีขึ้นบ้าง ลงบ้าง คลื่นในทะเลดูแล้วก็คงไม่ต่างจากคลื่นชีวิตสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะผ่านมันไปได้ คือสติ บางทีการนั่งมองดูทะเลไปไกลๆ คุยกับตัวเองบ้าง ยิ้มให้กับตัวเองบ้าง ไม่ว่าคลื่นจะถาโถมมาแค่ไหน เราก็จะผ่านพ้นมันไปได้ ไม่ช้าก็เร็ว เมื่อกำลังใจเราเต็ม ก็อย่าลืมที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้บ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ เกาะไหงนะคะ เกาะไหงธัญญาค่ะ ตรงนี้เป็นธัญญารีสอร์ทที่อยู่เกาะไหงนะคะ เดิมๆเรามาเกาะไหงแฟนตาซีตรงนี้ค่ะเลยไปนิดนึง แต่วันนี้เราต้องเปลี่ยนที่บ้างธัญญาก็โอเคนะคะ
ตอนนี้ก็หมดเวลาสนุกแล้วนะคะ เราเล่นน้ำเพลินนะคะ ใกล้เวลาเช็คเอาท์รีบไปเลยค่ะ รีบมาเช็คเอาท์ก่อนค่ะ มาเช็คเอาท์สายแล้วนะคะ เช็คเอาท์ค่ะนะคะ มาจ่ายค่ากับข้าวค่ะ <laughs> เมื่อคืนทานไว้แล้วก็ไม่จ่ายนะคะ เพราะว่าคิดว่าจะมาเคลียร์ตอนเช้าค่ะ ได้เวลากลับนะคะ เรานัดเรือไว้เที่ยงครึ่งนะคะ เรือของเนตรชนกนะคะ เอากลับไปท่าเรือควนตุ้งกูนะคะ ที่เราฝากรถเอาไว้ราคา 1,400 นะคะ เนตรชนกของบางหารทัวร์โอเคค่ะ บริการดีนะคะ แนะนำเลยค่ะ มาได้เลยนะ ออกจากเกาะไหงแล้วค่ะ เวลาเรือถอยออกใจหายทุกทีนะคะ คิดถึงความสวยงาม คิดถึงทุกอย่างที่นี่ ทุกความประทับใจนะคะ นั่งเรือมาไม่นานก็ถึงท่าเรือควนตุ้งกูแล้วนะคะ ดูช่อง GoGoGowithtangkwa คงจะมีคนคิดว่าทำไมไปแต่ทะเลทะเลและก็ทะเลนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีทะเลอีกนะคะ รอดูนะคะ ทะเลมันสวยค่ะ
ถึงท่าเรือ ถึงท่าเรือ ถึงท่าเรือท่าเรือขวดตุ้มกูแล้วจ้ะ
เข้าได้เลยครับเข้าได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ถึงท่าเรือโดยสวัสดิภาพนะคะ พูดผิดพูดถูกประจำเลยค่ะ ไปเอารถกันค่ะที่ฝากเอาไว้
เราฝากรถไว้ที่นี่2 คืน คืนแรก เราไปนอนกันที่เกาะไหงที่เซเว่นซีนะคะ เอ้ยไม่ใช่ คืนแรกเราไปนอนที่เกาะกระดานที่เซเว่นซีนะคะ แล้วเราก็นั่งเรือจากเกาะกระดาน มานอนที่เกาะไหงรถ
ก็ตามนั้นเลยค่ะ ออกจากเกาะไหงแล้วเดี๋ยวจะพาไปสถานีรถไฟโบราณนะคะ
มากินน้ำโซดากันก่อน
ขับมาไม่นานเลยค่ะ ขับมาแป๊บเดียวก็ถึงสถานีรถไฟกันตังนะคะ สถานีรถไฟโบราณ หรือเป็นโบราณสถานแห่งชาติไปแล้วนะคะ ระหว่างที่เล่าประวัติไปนะคะ ก็ชมภาพของสถานีรถไฟไปพลางๆนะคะ เป็นสถานีรถไฟที่มีพระพุทธรูปให้สักการะบูชานะคะ พระนวราชรัฐบพิตรนะคะ พระพุทธรูปประจำการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ สุดเส้นทางรถไฟสายอันดามันค่ะ ที่นี่สถานีรถไฟกันตังจังหวัดตรังนะคะ เป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่ แล้วก็มีความสวยงามคลาสสิก อย่างที่หลาย ๆ สถานีไม่ค่อยมีให้ได้ชมแบบนี้กันแล้วนะคะ หลาย ๆ คนมาเช็คอินที่นี่นะคะ เพราะมีความคลาสสิกแล้วก็สวยงามอยู่มาก สถานีรถไฟแห่งนี้นะคะ เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.2456 นะคะ ในอดีตใช้เป็นที่รับส่งสินค้ากลับต่างประเทศ ทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย และอินโดนีเซีย มีรางรถไฟต่อไปเป็นระยะทางยาวประมาณ 500 เมตร จนถึงท่าเทียบเรือกันตัง ตัวอาคารแบ่งออกเป็น2ส่วน ประกอบด้วยส่วนตัวอาคารและชานชาลา ด้านหน้าของอาคารมีมุกยื่น มีการตกแต่งประดับมุมเสาด้วยลวดลายไม้ฉลุ คงเอกลักษณ์เดิมนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 และปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรแล้วนะ ส่วนตัวอาคารที่ทำเป็นมีผนังไม้ตีตามตั้งโชว์แนวพร้อมช่องลมระแนงไม้ตีทะแยงบานประตูหน้าต่างไม้แบบเก่า ส่วนที่เป็นโถงนะ มีรั้วลูกกรงไม้พร้อมบานประตูขนาดเล็กกันพื้นที่ให้เป็นสัดส่วน ส่วนด้านหลังอาคารเป็นชานชาลา มีหลังคาจั่วคลุมแยกต่างหากนะ โดยเสารับหลังคาชานชาลานี้มีค้ำยันไม้ฉลุตกแต่งให้กลมกลืนกับตัวอาคาร ภายในสถานียังมีของใช้ในอดีตคงเหลืออยู่ โดยภาพรวมแล้วสถานียังคงรักษาเอกลักษณ์เดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ไว้เป็นอย่างดีนะ เป็นผลทำให้ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของจังหวัดตรัง โดยกรมศิลปากรตั้งแต่พ.ศ. 2539 ค่ะ ในปัจจุบันสถานีรถไฟแห่งนี้ยังใช้โดยสารผู้โดยสารไปนะคะ จากจังหวัดตรังสู่สถานีบางซื่อนะคะ กรุงเทพอภิวัฒน์โดยออกวันละ1รอบเท่านั้นนะคะ เวลาโดยประมาณก็ประมาณบ่าย 2นะ ที่นี่นอกจากเป็นสถานีรถไฟเก่าแก่ที่ยังให้บริการผู้โดยสารอยู่นะคะ นอกจากจะเป็นโบราณสถานแล้วยังเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้ศึกษากันต่อไปค่ะ
โปรดทราบครับขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถเร็วที่ 168 นะครับรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกันตังไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีกันตังไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีตรัง สถานีห้วยยอด ป้ายจุดรถกระปาง สถานีที่วังตลอดถึงชุมทางที่ส่งเป็นสถานีถัดไปตามลำดับ สถานีกันตังแนะนำการรถไฟแห่งประเทศไทยขอผู้โดยสารท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบโชคดีขอขอบคุณครับ
ถ่ายสวยอะ ไปทางไหน ทางนี้ไปทางนู้น
แก๊ง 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 รถไฟเที่ยวสุดท้ายกำลังออกจากสถานีค่ะ การเดินทางมาสถานีรถไฟกันตังนั้น สามารถเดินทางได้เพียงขบวนเดียวเท่านั้นนะคะ คือขบวนรถเร็วที่ 167 กรุงเทพกันตัง ซึ่งออกจากสถานีกรุงเทพตอน 18:30 น.นะคะ ถึงสถานีกันตังเวลา 11:20 น.แล้วจะจอดพักเพียงแค่ 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะคะ หรือเลทแค่นิดหน่อยนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่เรียกว่าเครื่องตราทางสะดวกนะคะ เครื่องเขียวๆเนี่ย แต่ละสถานีจะมีอยู่ 2 เครื่องนะคะ ใช้ติดต่อกับสถานีก่อนหน้าและสถานีถัดไป โดยการสื่อสารและกลไกต่างๆ เกิดจากระบบไฟฟ้าที่ไหลผ่านสายทองแดง เครื่องทั้งสองถูกจับคู่เป็นฝาแฝดกันกับสถานีที่ต้องการติดต่อสื่อสารด้วยนั่นเองค่ะ ภายในสถานีนั้นยังมีของฝากนะคะ ของซื้อของฝากให้คนที่อยู่ปลายทางหรือเรามาเที่ยวที่สถานีรถไฟกันตัง เราก็ซื้อของพื้นถิ่นไปฝากคนที่บ้านได้นะคะ หรือจะเก็บรูปภาพสวยๆนะคะ เอาไปให้คนที่บ้านดู หรือจะพาคนที่บ้านมาเที่ยวที่นี่ด้วยก็ได้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนที่ทานข้าวกันค่ะ มาดูอะไรที่มันแปลกหูแปลกตากว่าที่บ้านเรา เราก็จะมีความสุขขึ้นนะคะ หรือถ้าไม่ได้มาเองนะคะ ก็ไปเที่ยวกันนะคะ กับ GoGoGowithtangkwa ค่ะ เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วแตงกวาจะเอาคลิปดีๆ มาฝากคุณผู้ชมไม่ให้ขาดเลยนะคะ ตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยนะคะ กิ๊บเก๋มากเลยค่ะ แนะนำสำหรับคนที่มานะคะ จะเหนื่อยจะร้อนก็มีที่พักนะคะ ห้องน้ำห้องท่าสะดวกค่ะ มุมถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่แตงกวาร้อนนะคะ ขอกลับบ้านก่อนนะ มาถึงวันนี้แตงกวาขอบคุณทุกคนที่ support ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แตงกวาหวังว่าคุณผู้ชมจะไม่เบื่อ และคอยให้กำลังใจอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ